หมิงเทียน รักแท้แค่ไม่มีนิยาม เขียนโดย นงนาท ตอนที่ สิบเอ็ด ความเสียใจของพี่ชาย ตั้งแต่ที่เทียนเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของบริษัทโชคดีโซล่าแอนด์อิเล็กทริกจำกัด หมิงก็ดูสวยสดใสมากขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะเปลือกตาที่ซ่อนอยู่ภายใต้แว่นสีดำกรอบหนา ที่ดูเหมือนว่าจะมีประกายสีสันชัดเจนขึ้น ทุกวันนี้หมิงเริ่มสวมเสื้อผ้าที่ทันสมัยมากขึ้น แต่สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คือกระเป๋าสีดำใบใหญ่ที่หนักราวดัมเบลใบนั้นของเธอ นอกจากกระเป๋าใบนั้นของหมิงแล้ว เกือบทุกวันหมิงจะหิ้วปิ่นโตมาให้เทียนด้วย แถมยังอยู่กินข้าวกลางวันเป็นเพื่อนเทียนที่ห้องครัวด้วยทุกครั้ง โดยมีเจ๊แอนมาร่วมวงบ้างในบางที นานๆครั้งก็จะชวนกันออกไปหาอะไรกินที่นอกบริษัทบ้าง คงจะเป็นเพราะปิ่นโตของแม่สมหมายนั่นเอง ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหมิงกับเทียนค่อยๆพัฒนาขึ้น แต่เพราะความ friendly จนเกินเหตุของเทียนนั่นแหละ ที่ทำให้หมิงยังไม่กล้าเปิดใจกับเทียนจริงๆสักที วันหนึ่งในขณะที่หมิงเทียนและเจแอนร่วมวงกินข้าวกันอยู่ที่โต๊ะอาหารในห้องครัวตามปกติ เทียนก็เป็นฝ่ายอาสาเดินออกไปซื้อน้ำหวานมาให้ทั้งสองสาว โดยที่เทียนเผลอลืมโทรศัพท์มือถือเอาไว้บนโต๊ะ หลังจากเทียนเดินออกไปได้สักพัก เสียงโทรศัพท์ของเทียนก็ดังขึ้น ติดต่อกันหลายครั้ง เจแอนจึงเกิดความอยากรู้อยากเห็น พยายามแอบมองว่าใครกันนะ ที่โทรมาหาเทียนถี่ยิบขนาดนี้ โมนา ชื่อที่เทียนบันทึกไว้ปรากฏขึ้น โมนานี่เป็นใคร หมิงรู้จักไหม โทรมาติดๆแบบนี้ สงสัยจะมีเรื่องด่วน เจ๊จะไปสนใจเรื่องของเขาทำไม เดี๋ยวเจ้าของเครื่องกลับมา เขาก็โทรกลับไปหากันเองแหละ หมิงพูดออกมา เพราะไม่อยากจะไปสนใจเรื่องของเทียนมากนัก ทั้งที่จริงๆแล้ว หมิงเองก็สงสัยเหมือนกันว่าโมนาเป็นใครกัน เพราะหมิงจำได้ลางๆว่าเคยได้ยินชื่อนี้ที่ไหนมาก่อน เมื่อเทียนกลับเข้ามาที่ห้องครัวก็มีสายเรียกเข้ามาอีกครั้ง
ค่ะ ว่าไงคะ พี่ลืมมือถือไว้น่ะค่ะ
หมิงกับเจแอนพยายามเงี่ยหูฟังด้วยความอยากรู้อยากเห็น เทียนสังเกตเห็นว่าหมิงให้ความสนใจกับสายที่โทรเข้ามาหาเธอสายนี้เป็นพิเศษ จึงรีบอธิบายให้หมิงฟัง เพราะไม่อยากให้หมิงเข้าใจผิด
น้องโมนาที่เราเจอวันที่ไปล่องเรือชมสวนกล้วยไม้ด้วยกันน่ะหมิง พอดีเขาอยากให้เทียนออกแบบปกเพจให้ ไม่มีอะไรมากหรอก
เทียนอธิบายพร้อมกับส่งยิ้มไปให้ แม้หมิงจะรู้สึกดีที่เทียนให้ความสำคัญกับตัวเอง โดยการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเทียนสามารถเปิดเผยทุกอย่างให้หมิงรู้ได้อย่างตรงไปตรงมา แต่หมิงก็ยังอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเทียนน่าจะคุยอยู่กับใครอีกหลายคน และหมิงไม่อยากตกเป็นหนึ่งในตัวเลือกเหล่านั้นของเทียน ในระหว่างที่หมิงกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องสาวๆในลิสต์ของเทียนอยู่ แนนฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็โผล่เข้ามาในห้องครัว พร้อมกับยื่นถุงขนมที่ตั้งใจซื้อมาให้เทียน
แนนซื้อมาฝากค่ะ เห็นเทียนไม่ออกไปกินข้าวข้างนอกเลย แนนกลัวเทียนจะเบื่อ เพราะดูแล้วอาหารปิ่นโตของหมิงน่าจะมีแต่ของจืดชืดไร้รสชาติ
แนนพูดพร้อมกับเบ้ปากมองไปที่แกงจืดเต้าหู้หมูสับที่อยู่ในปิ่นโตของเทียน เจแอนตัดหน้าคว้าถุงขนมนั้นไว้แทนเทียนแล้วพูดขัดแนนอย่างไม่พอใจขึ้นมาว่า
ขนมหวานๆแบบนี้เทียนเขาไม่ชอบหรอก มันเสียสุขภาพ กินแล้วก็เลี่ยน ใช่ไหมคะน้องเทียน
เจแอนหันไปมองหน้าเทียนแล้วพูดต่อกับแนนอีกว่า
เอามานี่ เดี๋ยวเจ๊กินเอง ขอบคุณนะคะแนน แต่เทียนว่ากินอาหารจืดๆแบบนี้ มันก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะ
เทียนยิ้มแห้ง
เหรอคะ แต่ถ้าเทียนเบื่อของจืดๆเมื่อไหร่ ก็บอกแนนได้ตลอดเลยนะคะ แนนจะพาเทียนไปกินอะไรแซ่บๆเอง
พูดแล้วแนนก็หัวเราะแล้วเดินจากไป
อย่าไปสนใจเลยหมิง เจ๊บอกแล้วว่านางแนนมันโรคจิต จริงไหมน้องเทียน
เจแอนหันไปมองหน้าเทียนซึ่งยิ้มแย่ๆอยู่ตอนนี้ส่วนหมิงก็มีสีหน้าเรียบเฉยพยายามเก็บความรู้สึกบางอย่างอยู่หลังจากเทียนขอตัวไปทำงานในช่วงบ่ายเจแอนก็สบโอกาสที่จะพูดคุยกับหมิงตามลำพัง
อย่าไปสนใจนางแนนเลย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เห็นใครหล่อหน่อยเป็นไม่ได้
เจแอนพูดขึ้นเพราะเห็นสีหน้าของหมิงแล้วก็รู้สึกว่าน้องรักของตัวเองกำลังมีเรื่องกังวลใจอะไรบางอย่างอยู่
หมิงจะไปสนใจทำไมล่ะเจ๊ มันไม่ใช่เรื่องของหมิงสักหน่อย
หมิงรีบปฏิเสธ
หมิงคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ
เจแอนถามย้ำเพื่อให้หมิงแน่ใจ
ไม่รู้สิเจ๊ หมิงเห็นเทียนแล้วก็นึกถึงพ่อ พ่อของหมิงก็เป็นแบบนี้แหละ ตอนแรกที่แม่เล่าให้ฟังว่าพ่อเจ้าชู้ จนแม่ทนไม่ไหวต้องขอเลิก ทั้งๆที่ตั้งท้องหมิงอยู่ หมิงก็นึกไม่ออกเลยนะว่าพ่อเจ้าชู้ขนาดไหนกัน แม่ถึงทนไม่ได้ขนาดนั้น แต่พอโตขึ้นมาหมิงถึงเข้าใจแม่ ตอนช่วงปิดเทอม หมิงเคยไปอยู่ที่ต่างจังหวัดกับพ่อ พ่อน่ะ ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไร ก็มีแต่สาวๆมารุมล้อม แค่เห็นหมิงยังเหนื่อยแทนแม่เลี้ยงเลย แต่เท่าที่เจ๊เห็น เทียนเขาก็พยายามชัดเจนกับหมิงอยู่นะ แต่คนมันมีเสน่ห์ จะให้ไม่มีใครเข้าหาเขาเลย มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้หรอก
เจแอนพูด
หมิงเข้าใจนะเจ๊ แต่แค่คิดหมิงก็กลัวแล้วอะ ถ้าเทียนยังมีคนเข้ามาคุยอยู่เรื่อยๆแบบนี้ เขาจะหยุดเจ้าชู้ได้จริงๆหรอ
หมิงยกมือขึ้นมาขยับแว่นเล็กน้อยแล้วก็เงียบไปเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ
แสดงว่าตอนนี้หมิงก็เริ่มคิดอะไรกับเขามากกว่าเพื่อนแล้วสิ
เจแอนโพล่งออกมาเสียงดัง
ยังสักหน่อย หมิงแค่พูดไปเรื่อยนะเจ๊
หมิงเขินอายจนหน้าแดงที่รู้ตัวว่าถูกเจแอนจับความรู้สึกของตัวเองได้
ชอบเขาก็ยอมรับมาเถอะน่า เรื่องแบบนี้มันต้องลองถึงจะรู้ มัวแต่กล้าๆกลัวๆอยู่อย่างนี้ เมื่อไหร่น้องสาวของเจ๊ถึงจะมีแฟน
หมิงส่ายหน้าปฏิเสธเจ๊แอนไปอย่างแรงแต่ในใจก็คิดไปว่าที่เจ๊แอนพูดมามันก็จริงในเมื่อเทียนเป็นคนมีเสน่ห์มากคนหนึ่งจะให้ไม่มีใครเข้าหาเขาเลยก็คงจะเป็นไปไม่ได้และที่สำคัญอนาคตก็เป็นสิ่งไม่แน่นอนเธอจะไปสรุปว่าเทียนจะเจ้าชู้ไปจนตายก็คงจะไม่ได้เหมือนกันหรือเธอควรจะเปิดใจให้กับเทียนดูสักครั้งดีนะเทียนรู้สึกได้ถึงความกังวลนี้ของหมิงแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำยังไง เทียนจึงตัดสินใจโทรไปปรึกษาโอ๊ตถึงวิธีที่จะทำให้ผู้หญิงเชื่อใจว่าเธอตั้งใจจะเลิกเจ้าชู้แล้วจริงๆ
โอ๊ต ยุ่งอยู่ปะวะ กูถามอะไรมึงหน่อย
ยุ่งอะไม่อยู่ แต่กูอะว่าง
โอ๊ตเล่นมุกฝืดๆก่อนจะตอบกับเพื่อนไปว่า
มึงมีอะไรว่ามา
ถ้าเป็นมึง มึงจะทำยังไงให้ผู้หญิงเชื่อใจว่ามึงเลิกเจ้าชู้แล้ววะ
อืม พูดยากว่ะ เพราะกูไม่เคยเจ้าชู้
เออ กูก็เลยต้องถามมึงนี่ไง
อย่าบอกนะว่ามึงจะเลิกเจ้าชู้ อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย ขนาดกูก็ยังไม่อยากจะเชื่อ
โอ๊ตพูดพร้อมหัวเราะแต่พอเห็นว่าเทียนโทรมาปรึกษาอย่างจริงจังโอ๊ตจึงให้คำแนะนำกับเทียนไป
ก่อนอื่น มึงก็ต้องเลิกคุยกับคนนู้นคนนี้ไปทั่ว และที่สำคัญ มึงต้องทำให้เขาเชื่อใจว่ามึงจริงจังกับเขา
ยังไงวะ
เทียนถาม
ก็อย่างเช่น พาเขาไปรู้จักครอบครัวมึงไง
โอ๊ตแนะนำพอได้คำแนะนำแบบนั้นมาจากเพื่อนสนิทเทียนก็รีบดำเนินการทันที
หมิง จะกลับบ้านแล้วเหรอ
เทียนเอ่ยขึ้นหลังจากที่ยืนรออยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์สีชมพูคันแก่ของหมิงที่ลานจอดรถของพนักงานอยู่พักใหญ่
อืม เทียนมีอะไรหรือเปล่า
หมิงถาม
เสาร์นี้หมิงมีนัดกับใครหรือยัง ยัง
หมิงตอบไปตามตรงโดยที่ไม่ทันได้คิดอะไร
ม้ากับป๊าของเทียนชวนหมิงไปกินข้าวเย็นที่บ้าน หมิงไปกับเทียนนะ
หมิงเอียงคอขมวดคิ้วทำหน้าสงสัย
ม้ากับป๊าของเทียนเนี่ยนะ ชวนหมิงไปกินข้าวที่บ้าน
หมิงไม่อยากจะเชื่อคำพูดของเทียนเลยสักนิดเพราะเธอไม่เคยรู้จักพ่อและแม่ของเทียนสักหน่อยพ่อกับแม่ของเทียนจะอยากชวนเธอไปกินข้าวที่บ้านทำไม
คือเทียนเล่าให้ป๊ากับม้าฟังน่ะ ว่ามีเพื่อนที่ทำงานคนหนึ่งชื่อหมิง ที่คอยเอาปิ่นโตมาให้เทียน ม้ากับป๊าก็เลยอยากเลี้ยงขอบคุณ แต่ถ้าหมิงไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผู้ใหญ่เอ่ยปากมาทั้งที ถ้าหมิงปฏิเสธ ท่านคงผิดหวังแย่
หมิงขยับแว่นเล็กน้อยก่อนจะเอียงคอแล้วเงียบไปเพราะยังคงสงสัยในคำพูดของเทียน
ม้ากับป๊าอยากเลี้ยงขอบคุณหมิง ที่เอาปิ่นโตมาให้เทียนจริงๆเหรอ
หมิงถามเทียนพยักหน้าแรงเพื่อเป็นการยืนยันแต่หมิงยังคงลังเลและรู้สึกแปลกๆเพราะไม่เคยถูกพ่อแม่ของหนุ่มหรือสาวที่ไหนชวนให้ไปกินข้าวที่บ้านมาก่อนเลยเทียนจึงพูดเสริมขึ้นมาอีกครั้ง
หมิงรังเกียจป๊ากับม้าของเทียนเหรอ บ้า หมิงจะไปคิดอย่างนั้นได้ยังไง อืม
หมิงคิดอยู่นานในที่สุดก็บอกกับเทียนว่า
ไปก็ได้ แต่ถ้าม้ากับป๊าไม่ได้เป็นคนชวนแล้วก็ หมิงโกรธเทียนจริงๆด้วย เย้
เทียนเผลออุทานออกมาอย่างลืมตัวเพราะมัวแต่ดีใจที่หมิงตอบรับคำชวนไปกินข้าวที่บ้านของเธอพอหมิงเห็นอาการดีใจจนสุดตัวแบบนั้นของเทียนก็อดที่จะเอ็นดูไม่ได้จึงเผลอยิ้มกว้างออกมา เมื่อกลับมาถึงที่บ้าน เทียนก็บอกกับมาและป๊าว่าวันเสาร์นี้จะมีเพื่อนมากินข้าวที่บ้าน ให้ป๊าอยู่บ้านด้วย
เพื่อนเหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ม้าถาม
ผู้หญิงอะม้า เพื่อนที่ทำงาน
เทียนตอบ
ท่าทางผู้หญิงคนนี้ลูกเราจะรักจริงนะ คุณว่าไหม ไม่เคยเห็นพาสาวมาที่บ้านตั้งนานแล้ว
ม้าหันไปคุยกับป๊า
ดีเหมือนกัน ป๊าก็อยากจะเห็นหน้าว่าที่ลูกสะใภ้ซะแล้ว
ป๊าแซวลูกสาวตัวเอง
โห ป๊ายังไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ว่าแต่ป๊ารับปากเทียนแล้วนะ วันเสาร์ป๊าห้ามผิดนัดล่ะ
เทียนขับรถไปรับหมิงที่บ้านตามเวลานัด วันนี้หมิงแต่งตัวน่ารักเป็นพิเศษมากกว่าทุกวัน แถมวันนี้หมิงยังใส่ต่างหูคู่เล็กๆมาด้วย ซึ่งปกติแล้วเทียนไม่เคยเห็นหมิงใส่ต่างหูมาก่อนเลย
สวยจัง
เทียนรีบเอ่ยปากชม
เวอร์ หมิงเนี่ยนะสวย ใช่ สำหรับเทียนนะ หมิงสวยที่สุดเลย
หมิงทำสีหน้าแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เชื่อในคำชมของเทียนเลยสักนิด แต่ก็แอบหันหน้ามาหลบอมยิ้มแก้มแทบปริอยู่คนเดียว เทียนรู้ทันจึงแซวหมิงไปว่า
ฮันแน่ เขินนะดิ
หมิงยิ่งเขินหนักพร้อมกับอุทานออกมาเบาๆว่า
บ้า
เมื่อมาถึงที่บ้านสีน้ำตาลหลังใหญ่ของเทียน หมิงรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะไม่เคยถูกใครชวนมากินข้าวกับพ่อแม่มาก่อนเลย แต่เมื่อเจอเข้ากับความเป็นกันเองจากม้าของเทียน หมิงก็คลายความตื่นเต้นลง
สวัสดีค่ะ
หมิงยกมือไหว้ม้ากับป๊าของเทียนอย่างอ่อนน้อม
น่ารักอย่างนี้นี่เอง ลูกชายของม้าถึงได้อยากพามาให้เจอม้ากับป๊าที่บ้าน
ม้าเอ่ยปากชมหมิง พร้อมด้วยรอยยิ้มอย่างมีเมตตา
อ้าว คุณแม่ไม่ได้เป็นคนขอให้เทียนชวนหมิงมาเหรอคะ
หมิงหลุดปากอุทานออกไปเพราะความสงสัย
ก็ม้าอยากเจอไง และเทียนก็อยากให้เจอด้วย แบบใจตรงกันพอดีน่ะ
เทียนรีบพูดแทรกขึ้น ทันทีที่ม้ากับป๊าหันไปทางอื่น หมิงก็เอาข้อศอกกระทุ้งพุงของเทียนไปอย่างแรง แล้วพูดขึ้นว่า
โกหกหมิงใช่ไหม ม้ากับป๊าไม่ได้เป็นคนชวนหมิงมาสักหน่อย
หมิงกัดฟันพูดเบาๆเพื่อไม่ให้ม้ากับป๊าได้ยิน เทียนรู้สึกจุกที่ท้องเล็กน้อย แต่ก็ฝืนยิ้มแห้งออกมา ม้าเชิญให้หมิงนั่งตามสบาย แล้วก็ขอตัวเข้าไปจัดแจงเรื่องอาหารในครัว ส่วนป๊าก็ชวนหมิงคุยเรื่องงานของเทียน จึงทำให้หมิงรู้ว่าป๊าไม่อยากให้เทียนไปทำงานที่บริษัทของหมิงเท่าไหร่นัก อยากจะให้เทียนมาช่วยงานที่บริษัทของป๊ามากกว่า และขอบคุณหมิงที่ช่วยดูแลเทียนในที่ทำงานอย่างดีตามที่เทียนเคยเล่าให้ป๊าฟังบรรยากาศที่บ้านของเทียน แม้จะไม่เป็นกันเองเหมือนกับบ้านของหมิง แต่ม้ากับป๊าก็ดูเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี โดยเฉพาะม้าที่ดูเหมือนจะเอ็นดูหมิงอยู่พอสมควร ยังไม่ทันที่ม้าจะจัดแจงอาหารเสร็จ ก็มีรถสปอร์ตหรูสีขาวคันใหญ่ขับมาจอดที่หน้าบ้าน
ใครมานะ เดี๋ยวเทียนไปดูเอง
พูดแล้วเทียนก็เปิดประตูออกไปที่หน้าบ้าน ทันทีที่เห็นแขกผู้มาเยือนโดยไม่ได้รับเชิญ เทียนก็ถึงกับอึ้ง พูดอะไรแทบไม่ออก
แพตตี้ มาได้ไงเนี่ย
เทียนทักทายออกไปอย่างไม่เต็มเสียงนัก เพราะในใจเกิดความกังวลขึ้นมาซะแล้วว่าหมิงจะรู้สึกอย่างไร
ทำไมแพทจะมาไม่ได้ล่ะ ในเมื่อม้าอนุญาตแล้ว ม้าอนุญาต
เทียนพูดเสียงสูงเพื่อต้องการย้ำกับแพทให้แน่ใจ
ใช่ ก็ม้าของเทียนเคยบอกว่ายินดีต้อนรับแพทเสมอไง แล้ววันนี้มีอะไรพิเศษอย่างนั้นหรอ แพทถึงจะมาที่นี่ไม่ได้
เทียนสงสัยในคำพูดของแพทอยากจะซักไซ้ไล่เลียงให้รู้กันไปว่าแพทมาที่บ้านในเวลานี้ได้ยังไงทำไมมันช่างบังเอิญเหลือเกินแต่ก็แน่ล่ะว่าคนอย่างแพตตี้ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาทั่วไปเธอก็แค่ติดสินบนให้กับบัวสาวรับใช้ของเทียนนิดหน่อยเธอก็รู้หมดแล้วว่าเทียนมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ใครมาเหรอลูก
ม้าถาม
แพตตี้เองค่ะ สวัสดีค่ะม้า สวัสดีค่ะป๊า ไม่เจอกันนาน ป๊ายังหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ
ทันทีที่แพตตี้เข้ามาถึงภายในบ้านเธอก็ทำตัวสนิทสนมกับคนทั้งบ้านจนออกนอกหน้าจนหมิงซึ่งควรจะเป็นคนสำคัญที่สุดในวันนี้กลับกลายเป็นอากาศธาตุไปชั่วคราวหมิงมองหน้าเทียนอย่างตั้งคำถามเธอไม่รู้ว่าเทียนเล่นตลกอะไรที่อยู่ๆก็ชวนเธอมากินข้าวที่บ้านแต่แล้วก็พาแฟนเก่าอย่างแพตตี้มาด้วยเทียนเองก็เหมือนจะรู้ตัวว่าหมิงกำลังคิดต่อว่าเธออยู่ในใจแต่เทียนยังไม่มีโอกาสจะได้อธิบายอะไรทั้งนั้น
บังเอิญจังเลยนะ ที่แพทมาหาม้าวันนี้
ม้าเอ่ยขึ้นเพื่อต้องการแก้ต่างให้ลูกสาวตัวเอง
ม้าคงไม่ว่าแพทนะคะ วันก่อนแพทขออนุญาตม้าแล้วนี่นา
บรรยากาศอบอุ่นที่เทียนต้องการให้เกิดขึ้นกลับกลายเป็นบรรยากาศอึมครึมเพราะแพตตี้ทำเสียเรื่องไปหมดหมิงเองก็แทบจะไม่พูดอะไรได้แต่กินข้าวไปอย่างเงียบๆปล่อยให้แพตตี้เป็นคนชวนทุกคนคุยอย่างสนุกสนานคงมีแต่เทียนเท่านั้นที่หน้าซีดเป็นไก่ต้มไม่สนุกกับหัวข้อสนทนาที่แพตตี้พยายามสร้างขึ้นมาเลยสักนิด
คุณหมิงรู้จักกับเทียนนานแล้วเหรอคะ
แพตตี้ถามขึ้นเมื่อสบโอกาสที่เธออยู่กับหมิงเพียงลำพัง
ไม่นานค่ะ เทียนเพิ่งมาทำงานที่บริษัท เราเพิ่งรู้จักกันที่นั่นค่ะ
หมิงตอบออกไปอย่างค่อนข้างเป็นทางการเพราะเกรงใจแพตตี้ซึ่งเป็นลูกค้าคนสำคัญของบริษัทจึงไม่กล้าทำตัวสนิทสนมมากนัก
เทียนมีแฟนอยู่ที่บริษัทหรือเปล่าคะ หมิงไม่ทราบค่ะ
หมิงตอบเสียงเบาอยู่ในลำคอเมื่อแพตตี้เห็นหมิงมีท่าทางเหมือนคิดกังวลอะไรอยู่ในใจแบบนั้นก็ยิ่งรู้สึกสนุกจึงแกล้งพูดให้หมิงคิดมากยิ่งขึ้นไปอีก
เทียนน่ะ จะไปอยู่ไหนก็มีแฟนไปทุกที่ เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครจะมาเป็นแฟนกับเขาก็คงต้องทำใจหน่อย คนเจ้าชู้อะนะ ยังไงก็คงเลิกไม่ได้หรอกค่ะ
เทียนรีบเดินเข้ามาขัดการสนทนาของแพตตี้และหมิงเพราะรู้ทันว่าแพตตี้คิดจะทำอะไร
มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอกนะแพท ถ้าวันหนึ่งเทียนเจอคนที่ใช่สำหรับเทียนจริงๆ เทียนก็จะหยุดเจ้าชู้ไปเอง เพราะไม่อยากให้คนที่เทียนรักเสียใจ และเทียนคิดว่าเทียนเจอคนที่ใช่แล้วด้วย
พูดแล้วเทียนก็คว้ามือของหมิงออกไป เทียนพาหมิงไปไหว้ลาม้ากับป๊า แล้วก็รีบขอตัวขับรถพาหมิงไปส่งที่บ้าน
หมิง อย่าไปฟังแพทนะ เทียนไม่ได้เป็นคนชวนเขามา
เทียนพูดขึ้นอย่างร้อนใจ
แต่คุณแพทเขาก็พูดถูกนะ
หมิงพูดเสียงอ่อย
ยังไงหรอ ก็ถ้าใครจะมาเป็นแฟนกับคนแบบเทียน ก็คงต้องทำใจหน่อย หมิง แต่เทียนชอบหมิงจริงๆนะ หมิงจะยอมเปิดใจให้กับเทียนสักหน่อยไม่ได้หรอ
เทียนตัดพ้อออกไปเสียงดัง
แต่เทียนคิดว่าเทียนจะหยุดอยู่ที่หมิงคนเดียวได้จริงๆหรอ หมิงว่าเทียนถามตัวเองให้แน่ใจก่อนดีกว่า ว่าจะหยุดอยู่ที่หมิงคนเดียวได้จริงๆหรือเปล่า แล้วค่อยมาขอให้หมิงเปิดใจ
เสียงโทรศัพท์ของหมิงดังขึ้นขัดจังหวะพอดี
หมิงช่วยมาที่บ้านของพี่ได้ไหมคะ ตอนนี้หมีกำลังอาละวาดอยู่หน้าบ้าน พี่กลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้นะคะ
เสียงของนีฟังดูร้อนใจเป็นอย่างมาก ต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ พอหมิงได้ฟังอย่างนั้น หน้าก็ถอดสี ใจคอก็ไม่ค่อยดี หมิงกับเทียนจึงรีบไปบ้านของนีตามที่เธอร้องขอ บ้านของนีอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็ก เป็นบ้านสองชั้นหลังย่อมอยู่บนเนื้อที่ไม่เกินสี่สิบตารางวา ตอนที่หมิงกับเทียนไปถึงเป็นเวลาค่ำแล้ว แถมเป็นวันหยุด คนในหมู่บ้านจึงต่างพากันมามุงดูเหตุการณ์ที่หน้าบ้านของนีอยู่หลายคน ในขณะที่หมีกำลังตะโกนโวยวายด้วยความโมโหเต็มพิกัด
มึงออกมาดิวะ มาคุยกันให้รู้เรื่อง
หมีตะโกนเสียงดังลั่นซอย พร้อมกับถีบประตูรั้วหน้าบ้าน ตอนนี้หน้าตาของเขาแดงก่ำ จนเกือบจะกลายเป็นสีเขียวเพราะความโกรธจัด หมิงรีบวิ่งปรี่เข้าไปหาพี่ชายตัวเอง พร้อมกับตะโกนไปด้วยว่า
พี่หมี แกเป็นอะไร
แต่แทนที่หมีจะตอบ หมีกลับถอดรองเท้าผ้าใบคู่ใหญ่ แล้วเขวี้ยงเข้าไปในบ้าน รองเท้ากระแทกกระจกหน้าบ้านเสียงดังลั่น แล้วคนที่อยู่ในบ้านก็เปิดประตูออกมา เป็นนีนั่นเอง
หมี กลับไปก่อนนะ นีขอร้อง
น้ำตาของนีไหลอาบเต็มทั้งสองแก้ม สักพัก นาวีก็วิ่งเข้ามากอดขาแม่ของเขา แล้วพูดไม่เป็นประสา พร้อมกับร้องไห้เสียงดัง หมีไม่สนใจคำขอร้องจากคนรัก แต่กลับตะโกนตอบไปว่า
เรียกมันออกมา
หมีตะโกนด่าเสียงดัง พร้อมกับสบถถ้อยคำหยาบคายออกไปชุดใหญ่ หมิงกับเทียนช่วยกันจับตัวของหมีไว้ แต่เรี่ยวแรงของผู้ชายตัวโตอย่างหมี แถมมีพลังจากความโกรธจัดเข้ามาเพิ่ม ทำให้หมิงกับเทียนฉุดหมีเอาไว้ไม่อยู่ หมีพุ่งไปที่รั้วบ้าน คงคิดที่จะปีนเข้าไป แต่ยังไม่ทันจะปีน ก็มีผู้ชายคนหนึ่งโผล่ออกมา
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
เขาคือผู้ชายคนที่หมิงกับเทียนเคยเจอในวันที่ไปล่องเรือชมสวนกล้วยไม้ด้วยกันนั่นเอง ผู้ชายคนนั้นพุ่งปรี่ออกมาจากภายในบ้าน ในมือมีมีดด้ามใหญ่ ลักษณะคล้ายมีดสำหรับตัดกิ่งไม้ เขาชี้มีดไปที่หมี และตะโกนขึ้นเสียงดังว่า
ถ้ามึงกล้าเข้ามากูฟันมึงเละแน่
กลับไปก่อนนะหมี
นีตะโกนขอร้องมาอีกครั้ง พร้อมกับรั้งตัวผู้ชายคนนั้นไว้ หมิงกับเทียนเข้าไปลากหมีออกมาจากรั้วในขณะที่เพื่อนบ้านของนียังคงมุงดูอยู่อย่างนั้น
ตำรวจมา
เทียนแกล้งตะโกนขึ้นเพื่อหลอกให้หมีตกใจซึ่งก็ได้ผลเพราะหมีหยุดความพยายามที่จะปีนเข้าไปเทียนกับหมิงจึงได้จังหวะเข้าไปลากพี่ชายของเธอไปที่รถของเทียน
ช่วยหน่อยค่ะ
หมิงหันไปขอความช่วยเหลือจากผู้ชายในหมู่บ้านหลายคนให้ช่วยจับพี่ชายตัวโตของเธอยัดใส่รถซึ่งกว่าจะสำเร็จก็ต้องออกแรงกันจนเหนื่อยหลังจากนั้นเทียนก็รีบขับรถออกไป
เกิดอะไรขึ้น
หมิงตะคอกใส่พี่ชายหมีร้องไห้ออกมาอย่างหมดท่าพร้อมกับคร่ำครวญออกมาว่า
มึงเป็นใครวะ เสือกมายุ่งกับแฟนกูได้ยังไง แกปล่อยฉันหมิง ฉันจะไปเคลียร์กับมันให้รู้เรื่อง
หมีโวยวาย
พี่อยากจะไปโดนเขาฟันเอาหรือไง ไม่คิดถึงตัวเองก็คิดถึงหมิงกับแม่บ้าง แค่ผู้หญิงคนเดียว พี่จะเอาชีวิตไปทิ้งเลยเหรอ
หมิงตวาดพี่ชายเสียงดัง เทียนที่เงียบมาตลอดทางพูดขึ้นเพื่อให้สติกับหมีว่า
พี่หมีกลับบ้านเราก่อนนะ เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหากัน ส่วนมอเตอร์ไซค์ของพี่ เดี๋ยวเทียนให้ลูกน้องของป๊ามาจัดการให้
แต่แทนที่หมีจะสงบสติอารมณ์ลงได้เขากลับโวยวายมากขึ้นกว่าจะพากันกลับมาถึงที่บ้านหมิงกับเทียนก็จับใจความเรื่องที่เกิดขึ้นได้ว่าหมีตั้งใจจะเอาไข่พะโล้ที่แม่ทำไว้หม้อใหญ่ใส่กล่องแบ่งไปให้นีกับนาวีเพราะรู้ว่านาวีชอบกินไข่พะโล้มากแต่ปกติทุกครั้งที่หมีจะมาหานีที่บ้านหมีจะต้องโทรเข้ามาบอกก่อนล่วงหน้าเพราะนีบอกเอาไว้ว่าแม่ของเธอไม่ชอบให้ใครมาบ้านโดยพลการดังนั้นถ้าหมีจะมาก็ต้องให้แม่รู้ตัวก่อนแต่คราวนี้หมีคิดไปเองว่าเขากับนีสนิทกันมากขนาดนี้แล้วคงไม่จำเป็นต้องโทรมาบอกก่อนก็ได้แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะเมื่อมาถึงหมีก็เจอกับเต้ผู้ชายที่เลี้ยงดูนีอยู่แบบลับๆเขาเห็นทั้งสองคนยืนคุยกันด้วยท่าทางสนิทสนมอยู่ภายในบ้านจึงแอบดูอย่างไม่ให้นีรู้ตัวจากกิริยาอาการของนีที่แสดงออกเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่แค่เพื่อนหรือญาติของนีด้วยความโมโหหมีจึงกดกริ่งรัวๆที่หน้ารั้วบ้านพร้อมกับตะโกนเรียกให้นีออกมาพอนีรู้ตัวแทนที่จะรีบออกมาเปิดประตูให้กับหมีเธอกลับบอกให้หมีกลับไปก่อนและรีบปิดประตูบ้านเข้าไปพูดคุยกับคนข้างในแล้วก็รีบโทรตามหมิงให้มาช่วยพาหมีกลับไปก่อนเมื่อกลับมาถึงที่บ้านไม้สีขาวหลังเก่าหมีก็ตรงขึ้นห้องไปหรือหาเหล้าเก่าๆที่มีอยู่เกือบเต็มขวดขึ้นมากระดกดื่มแบบเพียวๆไม่กี่อึดใจแอลกอฮอล์ก็ออกฤทธิ์หมีจึงเริ่มอาละวาดปาข้าวของเสียงดังแม่ร้องไห้น้ำตาไหลในขณะที่ฟังหมิงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหมิงตั้งใจจะขึ้นไปคุยกับพี่ชายให้ระงับสติอารมณ์ของตัวเองลงแต่เทียนห้ามเอาไว้บอกให้หมิงอยู่เป็นเพื่อนแม่ข้างล่างส่วนเทียนจะขึ้นไปคุยกับพี่หมีให้เอง เทียนเคาะประตูห้องของหมีเพื่อขออนุญาต ทั้งๆที่ประตูห้องนั้นเปิดอยู่
เทียนเข้าไปได้ไหมพี่
เทียนขออนุญาตพร้อมกับกวาดสายตามองเศษของต่างๆที่หมีเขวี้ยงไว้กระจายอยู่เต็มพื้น
ทำไมเทียน ทำไมนีถึงทำกับพี่แบบนี้
หมีเริ่มระบายความรู้สึกของเขาออกมา ตลอดเวลาเทียนได้แต่รับฟังหมีพูดอยู่อย่างนั้น โดยที่ไม่ได้พยายามจะพูดอะไรตอบกลับไปเลย ไม่แม้แต่ปลอบใจ จนหมีเริ่มเหนื่อยหมดแรงจะพูด เทียนจึงเป็นฝ่ายพูดออกไปบ้างว่า
เสียใจให้พอนะพี่ แต่อย่านานมากนะ เพราะผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่มีค่าอะไรให้พี่เสียใจเลย แม่กับน้องของพี่เขาเป็นห่วงพี่มากนะ
แต่แทนที่หมีจะฟังสิ่งที่เทียนพูด หมีกลับทำท่าเหมือนจะเดินออกไปจากห้อง เทียนสงสัยจึงถามออกไป
พี่จะไปไหน
พี่จะไปซื้อเหล้า เราต้องฉลองกันหน่อยแล้วเทียน
หมีหัวเราะออกมาอย่างคนขาดสติ
ได้ เดี๋ยวเทียนให้หมิงไปซื้อมาให้นะพี่
แต่แทนที่เทียนจะจัดการให้ตามที่หมีต้องการ เทียนกลับหลอกว่าหมิงกำลังออกไปซื้อเหล้ามาให้ และพยายามชวนหมีคุย เพื่อให้เขาค่อยๆใจเย็นและระงับความโกรธลง หมีพรั่งพรูเรื่องราวต่างๆออกมาให้เทียนฟัง เริ่มตั้งแต่ครั้งที่เขาเคยถูกว่าที่เจ้าสาวและเพื่อนรักหักหลัง ด้วยการแอบคบหากัน จนมาถึงเรื่องของนี ซึ่งเขามั่นใจมากว่าเขาคงถูกนีหลอกคบซ้อนมาตลอด เพียงแต่เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่มาก่อน เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาต่างหากล่ะที่เป็นคนมาทีหลัง เทียนพยายามพูดโน่นพูดนี่เพื่อให้หมีลืมนึกถึงเรื่องดื่มเหล้า แต่กว่าหมีจะหมดสติไปเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ก็พาเข้าไปเกือบตีสาม พอหมีหลับสนิทไปแล้ว เทียนก็เลยขอตัวกลับ แต่หมิงรู้สึกเป็นห่วงเทียนมาก จึงพูดขึ้นกับเทียนว่า
อืม อันที่จริงเทียนนอนค้างที่นี่ก็ได้นะ มันดึกมากแล้ว ขับรถกลับบ้านตอนนี้มันอันตราย
เทียนอมยิ้มกรุ้มกริ่ม แล้วก็แกล้งพูดจาอย่างมีเลศนัยว่า
หมิงจะให้เทียนนอนกับหมิงเหรอ
เทียนแกล้งทำหน้าซื่อกระพริบตาปริบๆ
ทะลึ่ง เดี๋ยวก็ให้นอนตากยุงข้างล่างซะหรอก
หมิงมองค้อนแล้วก็จัดแจงให้เทียนนอนในห้องของเธอ ส่วนหมิงย้ายไปนอนกับแม่เป็นการชั่วคราว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำหนังสือเล่มใหม่ที่เขียนโดยนงนาทนะคะ ชื่อเรื่อง หกคืนเจ็ดวันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเราค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเล่าเรื่องราวของไอกับหวานที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยม โดยช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเรียกกันว่ายุค เก้าสิบ นั่นเองค่ะ ทั้งสองคนเติบโตขึ้นมาพร้อมกับ pop culture ต่างๆในยุคนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หยอดเหรียญ รองเท้าสกอร์ การโทรไปขอเพลงที่หน้าไมค์กับดีเจ หรือว่าการไปเดินเล่นที่สยาม ทั้งสองคนมีความรู้สึกพิเศษบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็มีเหตุให้ต้องแยกห่างกันค่ะ ผ่านมาหลายสิบปี แต่ความรู้สึกที่ไอมีต่อหวานไม่เคยหายไป
มาในตอนนี้เมื่อไอตกงานไม่มีที่ให้ไป จนต้องขับรถกลับไปขออาศัยอยู่กับแม่ที่จังหวัดกระบี่ ไอจึงชวนหวานร่วมทางไปกับเธอด้วย ระยะเวลา หก คืน เจ็ด วันจากกรุงเทพถึงกระบี่ กับช่วงเวลาสำคัญที่เคยเกิดขึ้นระหว่างไอกับหวาน จะสามารถทำให้ไอกล้าสารภาพรักกับหวานหรือไม่ และถ้าบอกไปแล้ว หวานจะตอบกลับมาว่ายังไง แอดมินอยากจะให้ทุกคนมาติดตามให้กำลังใจไอกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กได้แล้ววันนี้ที่ เม็บมาร์เก็ตและ Ookbee ตามลิงก์ที่แอดมินปักหมุดไว้ได้เลยค่ะ ฝากติดตามผลงานของนงนาทด้วยนะคะ